ขอความ เจริญในธรรมจงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระพระเถระ พระมัชฌิมนาวกะ พระมเณรน้อยขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญ ใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันพระนะโยมนะ เมื่อถึงวันพระแล้วก็ ก็ต้องออกอากาศ ก่อนเวลา เพราะว่า มีสองรายการนะโยม จบจากการบรรยายนี้ก็จะไปต่อ ที่บน ศาลา ทำบุญถวาย สังฆทานนะโยมนะ ซึ่ง เป็นวัฒนธรรม ของวัดอินทราม ที่อาตมาภาพได้ เป็นเจ้าวาดมาก็ สี่สิบกว่าปีแล้วนะโยมนะ ก็ทำ โบราณกาลอย่างนี้มาตลอดนะโยม ทุกวันพระแปดค่ำ สิบห้าค่ำพระสงฆ์ ไม่ต้องดังออกโปรดนะโยม พระสงฆ์ก็ รอรับ สายทานศรัทธา จากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ที่วัด ตอนนี้ตอนจบแล้วนะโยม ตอนจบแล้ว พระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสบุพนิมิตแห่ง มรรคไว้ ในหัวข้อ ละหนึ่งสูตร เช่นตัด กัลยาณมิตร กัลยาณมิตร มีกัลยาณมิตรหนึ่งนะโยมนะ สอง <coughs> มีศีลสัมปทา สามฉันทสัมปทา สี่อัตตสัมปทา ห้าทิฏฐิสัมปทา หก อัปปมา ทางนี้ก็ได้โยม
ถวายปัจจัยช่วยค่าน้ำค่าไฟค่ะหลวงพ่อ
ได้โยมโมทนาสาธุได้โยม เรามีญาติโยมได้ นำ จตุปัจจัย ทาย ธรรมทายทานจตุปัจจัยภัตตาหาร ข้าวหวานมาถวายนะโยมนะ เป็นพระแล้วก็ สบายประโยมอย่างเงี้ยโยมนะ แต่ว่าก็ยังอยู่กันไม่ค่อยได้นะโยม ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรไม่รู้ อย่างนี้ต้องทำวิจัย ว่าทำไมบวชแล้ว จึงอยู่กันไม่ค่อยได้นาน หก อัปปมาณสัมปทา ทิ ทิฏฐสัมปทา ข้อที่ห้า หก อัปปมาณสัมปทา เจ็ด โยนิโส มนสิการ นี่แหละโยม ท่านถือว่า เป็นบุพนิมิต แห่งความดี เหมือนตื่นเช้ามา ให้แหงนหน้าไปทางตะวันออก แต่ตอนนี้เห็นไม่เจอนะโยม แหงนอย่างไรก็ไม่เจอว่าท้องฟ้ามันเต็มไปด้วยเมฆฝนนะโยม บดบัง ตะวัน แสงเงินแสงทองหมดเลยนะโยม ไม่เป็นไรโยม เดี๋ยวสายหน่อยก็ เห็นเอง แสงเงินแสงทอง ซึ่งเจ้าคุณ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ หลวงพ่อปอยุตโต ท่านนำมารวบรวมเป็นหมวดหมู่ ทำให้ เรารู้จัก มากขึ้น โดยท่านชี้ให้เห็นว่า ทำเจ็ดประการนี้แหละ ถ้าใครมีไว้นะโยมนะ มีไว้ ตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดนะโยม เริ่มตั้งแต่กัลยาณมิตร เรื่อยมาเลย มีกัลยาณมิตร มีศีล มี ฉันทะ <coughs> มีอัตตะ แล้วก็มี ทิฏฐธรรม สัมปทา มีทิฏฐิสัมปทานะโยม มีอัปปมาทสัมปทาแล้วก็ยงท้าย โยนิโสมนสิการ เจ็ดประการนี้แหละ <coughs> เป็นแสงเงินแสงทอง <coughs> ของชีวิตที่ดี เป็นรุ่งอรุณ กรณีที่โยมต้องศึกษานะโยม โยมต้องศึกษาต่อไป ว่ามันดีจริงหรือไม่ ถ้าเรามีธรรมะเจ็ดประการเนี่ย อาตมาคิดว่ามันดีสุดยอดนะโยมนะ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนี่โยนิโสมนสิการนี่ จะทำสิ่งใดก็ตามใคร่ครวญซะก่อน แล้วพึงกระทำ ข้อที่หกก็ถือว่าสุดยอดโยม ว่าไม่ประมาท ข้อที่ห้า <coughs> ทิฏฐิสัมปทา ไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ข้อที่สี่อัตตสัมปทา พึ่งตนเองเป็นใหญ่โยม อย่าไปคิดพึ่งแต่รัฐบาล คิดพึ่งแต่พ่อแม่ไม่ได้ต้องพึ่งตนเองเป็นใหญ่โยม มโนปุพังคมาธรรมานะโยม ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มโนเทสามโนมายา ฉันทสัมปทาล่ะ นี่พึ่ง ความพอใจ กัลยาณมิตร เอา คนดีมาเป็นเพื่อนนะโยม แล้วก็ศีลสัมปทา เอาศีลเป็นที่ตั้ง ศีลดีสมาธิเกิดปัญญาแจ้ง นี่ละญาติโยมสาธุชนคนใจบุญใจกุศลทั้งหลาย เป็นรุ่งอรุณ ที่โยมจะต้องศึกษา ได้แก่เป็นจุดเริ่มต้น แห่งการทำกิจในไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา หรือเป็นปัจจัย ให้มรรคมีองค์แปดนั้น <coughs> บริบูรณ์ พึงเห็นได้ จากพุทธพจน์ที่องค์ทรงตรัสไว้ดังนี้ว่า ภิกขเว ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์อุทิศ เมื่อดวงอาทิตย์อุทัย อยู่ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อน เป็นบุพนิมิตฉันใด คราวมีกัลยาณมิตร ก็เป็นตัวนำ เป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้น ของอริยมรรค มีองค์แปดฉันนั้น ได้แก่ภิกษุ ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรที่ดี พึงหวังแต่สิ่งที่ดี คือจะเจริญ จะทำให้ได้มาก ซึ่งอริยมรรค มีองค์แปดประการ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ป.ประยุตโต อธิบาย ความสำคัญของธรรมหมวดนี้โดยย่อว่า รุ่งอรุณของการศึกษานั้น จะจะเปรียบเทียบ เพื่อให้จำได้ง่ายๆ จำได้ง่ายๆนะโยมก็คล้ายกับว่า ตัวนำและตัวหนุนทั้งเจ็ดประการนี้ เป็นองค์ประกอบ เท่ากับลุงเจ็ดสี มณีเจ็ดแสงนะโยมนะ เรียกลุงเจ็ดสี มีสีอะไรบ้างนะโยมครบเจ็ดเลยนะโยม และใครไปเสกสรรปั้นแต่งได้โยมมันเป็นไปตามกลไกของธรรมชาติ โยมสังเกตถ้าฝนตกตอนเย็น แล้วก็หาย <coughs> แสงตะวันทอแสงขึ้นมาปั๊บ จะกลายเป็นรุ้งเจ็ดสีขึ้นมานั่นเลยโยม กล่าวคือแสงพระอาทิตย์ที่ส่งมาแยก ได้เป็นเจ็ดสี สีเหลืองสีขาวสีแดงสี ส้มอะไรมันครบเจ็ดสีเลยนะโยม ต่างๆก็เป็นองค์ เป็นองค์รวมองค์ประกอบเจ็ดสี ข้าวก็หลัก ที่ได้มาบรรยายอย่างยืดยาวนะโยม เรียกว่า พนิมิต ชี้ ส่องทางสว่างนะโยม ส่องทางสว่าง เจ็ด ครบองค์ประกอบเจ็ดสี รวมกันเข้าก็เป็นแสงอาทิตย์ ส่องแสงขึ้นมาในยามเช้านั่นเอง เมื่อส่องแสงขึ้นมาที่เรียกว่า รุ่งอรุณแล้ว พระอาทิตย์ก็จะขึ้น อย่างแน่นอน ขึ้นทางทิศตะวัน ออกนะโยมนะ <coughs> งั้นเวลาปลูกบ้านทำสำนักงานใดๆ อาคารร้านค้าใดๆ เขาจึงต้อง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อเอาไว้รับแสงตะวัน รับแสงเงินแสงทองนะโยม ยังไม่เคยเจอใครปลูกบ้าน หันหลัง ให้ตะวันออกไป เปิดหน้าร้านหน้าบ้านทางตะวันตก ไม่มีนะโยม มันไม่ใช่ทิศมงคล อันนี้ก็ได้เก็บความรู้นะโยม ว่าเอ๊ะทำไม <coughs> จึงต้องให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกมันจะอยู่อย่างไหนไม่สำคัญนะโยม ต้องหันไปทางทิศตะวันออก ถ้ามันไม่ได้ทิศตะวันออกจริงๆก็ทิศเหนือก็ยังดี ตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ ก็ยังดี อย่าให้มันไปทางตะวันตกอย่างเดียว นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อส่องแสง ขึ้นมาที่เรียกว่ารุ่งอรุณแล้ว พระอาทิตย์ก็จะขึ้นแน่นอน เราจะได้แสงสว่างจากแสงพระอาทิตย์ หลักธรรมชุดนี้จึงเรียก ชื่อสองอย่าง ในแง่ของการศึกษาเรียกว่า รุ่งอรุณ ของการศึกษา ในแง่มรรควิถีชีวิตก็เรียกว่าบุพนิมิต ของชีวิตที่สดใส และดีงาม ถ้ารุ่งเรืองการศึกษานี่ต้องให้เด็กเยาวชนปฐมวัย ไม่เกินยี่สิบห้า แต่ถ้าเกินยี่สิบห้าไปแล้วต้องถือว่าบุพนิมิตแห่งชีวิตที่ดีงาม บุพนิมิตคือสิ่งที่แสดงเบื้องต้น หรือสิ่ง ส่องนำมาจากนิมิต นิมิตแปลว่าเครื่องหมาย กับบุพะแปลว่าเบื้องต้น ธรรมะชุดนี้จึงบุพนิมิตแห่งมรรค จึงแปลว่า เครื่องหมายแสดงเบื้องต้นของวิถีชีวิตที่ดีงาม แปลเป็นไทยง่ายๆว่าแสงเงิน แสงเงิน แสงทอง ส่องชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่ดีงามจะเริ่มต้น ในเมื่อมีหลักธรรมชุดนี้มาประกอบ ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลักธรรม ก่อนมรรค หรือหลักธรรม หัวหน้ามรรค อันนี้ ก็มาบอกกล่าว เล่าแจ้ง แก่ญาติโยม สาธุชน คนใจบุญใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา ตั้งใจจะให้จบในวันนี้ไม่จบอีกแล้วนะโยม เวลาเป็นอัจจายกสมัยแล้วโยม น้อย ต้องจบแบบสรุป โดย นำพาชีวิต ว่าทำไม ต้องหันไปทางตะวันออก ไปดูพระอาทิตย์เพื่ออะไร เพื่อเป็นบุพนิมิตแสงเงินแสงทอง เวลาวารีไม่เคยคอยใครนะโยมนะ รถเมล์หรือไฟไม่คอยเวลานี่ อย่ามาโอ้เอมันก็จะเสียท่า เพราะกาลเวลานั้นไม่เคยคอยใคร <coughs> ในเวลาที่ลุกขึ้นทำงาน ในเวลาที่ควรลุกขึ้นทำงาน ไม่ลุกขึ้นทำ ทางที่ยังหนุ่มยังแน่น กำลังวังชายังแข็งแรงดีอยู่ มีกำลัง ไม่ไฟฟ้า น่าเสียดายนะโยม น่าเสียดายเวลาที่ผ่านไป กับเฉื่อยช้า ปล่อยความคิดให้จมปลัก จมโคลน เกียจคร้าน ง่วงเหงา ซึมเศร้า ซบเซาอยู่ ขณะนี้เขาตื่นกันหมดแล้วแต่ยังซบเซาอยู่กับที่นอน ย่อมไม่ประสบทางแห่งปัญญา <coughs> ย่อมไม่ประสบทาง แห่งปัญญา จะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาเหมือน คนที่ก็ตื่นเช้าไม่ได้ที่ก็ตื่นมารับแสงอรุณแสงเงินแสงทองไม่ได้ อันนี้อยู่ในบาลีเลยนะโยมนะ อุทานะ กาลัมหิ อนุ ทหาโนยุวภาลี อาละสียัง อุเปโต สังสันนะ สังกัมปะมโนกุ สีโลปัญญายะมัคคัง อลโสนวิ วินทตินี่ เป็นกระทู้ของนักธรรมชั้นเอก วันนี้ถ้าเขาคุณเจ้าที่จะสอนธรรมเอกเนี่ยได้ความรู้แล้ว ได้ความรู้ เอา บุพนิมิตหรือแสง แสงทอง แสงทองแสงเงินแสงทองยามเช้า ลุงเจ็ดสีไปเขียนเนี่ยได้เลย สีที่หนึ่งได้แก่กัลยาณมิตร ว่าสีลุงเนี่ยเขาไม่ถามหรอก แต่เราเอามาเปรียบเทียบได้แต่ลุงในที่นี้มันออกสีที่หนึ่งกัลยาณมิตร เกิดเป็นคนต้องหาที่พึ่งที่ดี ที่พึ่งที่แนะนำประโยชน์ ที่พึ่งแนะนำให้รวยอ่ะ หาเจอแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ไม่เจอก็รีบหาไป ที่พึ่งที่เขาแนะนำให้รวย แนะนำให้ขึ้นสวรรค์นั่นนะคือกัลยาณมิตรนะ แต่ถ้าแนะนำให้ตกนรกแนะนำให้หมดสตังค์ แนะนำให้เป็นนักเลงตุลานักแนะนำให้เป็นนักเลง ผู้หญิงเที่ยวกลางคืนนัก แนะนำให้ มีสีภรรยาเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว แนะนำ ชักชวนให้ไปทำชั่วอย่างเงี้ย ดีไหมไม่ดี แนะนำให้ ชักชวนให้เล่นการพนันโอ้โหมันจะรวย นี่ บินไปเลยม้าเก้าหนุน หรือมันกับปอยเป็ดเขมรไกลๆเนี่ยโอ้ย รวย รวยไปรวยมาโฉนดหมดนะโยมมันรวยแบบไหนไม่รู้ แล้วผลสุดท้ายแผ่วพลอยขี้กลายเป็นคนขี้เกียจ กลายเป็นกากเดนสังคมไปเนี่ย ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่กัลยาณมิตรอย่าเข้าใกล้เลยนะโยม เนี่ยถ้ากัลยาณมิตรนี่ต้องแนะนำประโยชน์กัน ต้องแนะนำประโยชน์ ต้องแนะนำประโยชน์ นี่ ทางนครศรีธรรมราช ฟังอยู่นะ นี่ญาติโยมถึงจะ ไปอยู่นครศรีธรรมราชก็ต้องเปิด รายการธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดงฟัง พอบางทีฟังแล้วมันเข้าตัวก็มีนะโยมนะ ปรับปรุงแก้ไข แสงที่สองก็คือศีลสัมปทา ก็คือ รักษาศีลไว้ ดีติด เยี่ยมศีลเป็นเยี่ยมในโลก แสงที่สามฉันทะพอใจ พอใจ พร้อมด้วยพอใจ ใครทำดีให้แรงจูงใจเขา ใครพลาด <coughs> ก็อุเบกขา ให้กำลังใจเขาสู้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  ชีวิตยังมีหวัง แสงที่สี่อัตตสัมปทาก็คือพึ่งตนเป็นใหญ่ แสงที่ห้าทิฏฐิสัมปทา ให้ค่านิยม เอาเหตุดีผลดี เหตุไม่ดีอย่าเดินไปผลมันไม่ดี แสงที่หก อัปปมา ทะสัมปทาก็คืออย่าประมาทยังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่ยังไม่เข้าวัดยังยัง เราให้เข้า ไอ ซี ยู ซะก่อนฉันจะนิมนต์หลวงพ่อไปทวัดสังฆทานโอ้โห ตายเลย สายไป ให้หลวงพ่อไปปลงกรรมฐานก็ได้ บางโยมไปสวดมนต์ให้ตอนที่ หายใจน้อยแล้วโยม แล้วคนฟังจะรับหรือเปล่าไม่รู้เห็นนะโยมเห็นกับตาเลย ไปช่วยกันสวดมนต์แม่สวดมนต์กัน ปาฏิหาริย์นั่นแหละจะเกิดขึ้น สายไปประมาท แสงสุดท้ายโยนิโสมนสิการเนี่ย จะทำอะไรพิจารณาซะก่อน นิสัมมะกรณังเสยโยเนี่ย โยนิโสมนสิการนิสัมมะกรณังเสยโยใครควร เดี๋ยวก่อนแล้วพึงกระทำนะ อย่าไปตัดสินใจอะไรโดยพละการปรึกษาผู้รู้บ้าง ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างท่านมีประสบการณ์มากกว่า อย่าไปนึกท่านจบแค่ป สี่ แปะโป้งอ่านหนังสือไม่ออกไม่ได้หรอก ท่านมีประสบการณ์มากกว่าเรา นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เดี๋ยวในตอนค่ำ หนึ่งทุ่มจะมาต่อให้จบแล้วก็สรุปเลยโยม เทคนี้พูดด้วยความมั่นใจ มันมันเป็นการยิงโฟกัส ที่ตรงประเด็นในยุค New Normal เลยนะโยมนะ นั้นใครฟังรายการธรรมะติดสบายสบายเนี่ย ได้แต่ประโยชน์ คุ้มค่ามหาศาลไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้อง เพราะว่า ไหนๆเราก็มีมือถืออยู่แล้วนะโยมนะ ร้อยสีพันอย่างชมได้ฟังได้อะไรก็ฟังได้ ของไม่ดียังมีในนั้นเลยโยมนะ ยังทนฟังได้ไอ้ของดีๆอ่ะ เจ็ดสีสายลุงเจ็ดสีคอนเสิร์ตธรรมะนี่ ทำไมไม่ค่อยสนใจกัน เนี่ยนั่นก็ ลาทีไม่ใช่ลาก่อนแล้วจะย้อนกลับมาบรรยายให้โยมฟังใหม่อีกสิบสองชั่วโมงนะโยม พบกัน ธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดงขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จงมีความสุขมีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิต ในครอบครัวในหน้าที่การงานมีอายุวันนะสุขะโภคะภระปฏิทาน ธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบ แล้วไปด้วยธรรมโดยสายอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุขอความปรารถนานั้นนั้น จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมดังมโนรสความปรารถนาทุกประการเทอญ ขอเจริญพร